สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับได้เวลามาคุยหลังเกม AFC Champions League Elite ในรอบ League Stage ที่บุรีรัมย์เล่นเกมแรกในบ้านของตัวเองนะครับแล้วก็เชือดยะโฮดารุนทักซิมยอดทีมจากมาเลเซียแบบฮือจับเหมือนกัน 2-1 โดยโดนนำก่อนซึ่งคู่นี้ก็คุ้นเคยกันดีแหละครับถ้าเป็นภาษามวยคือจำกลิ่นตัวกันได้แล้วเพราะว่าเจอกันมา3ครั้งจากฤดูกาลก่อนในเวที ACL ทั้งในรอบ League Stage ที่เหมือนกับตอนนี้และก็รอบน็อกเอาท์16ทีมสุดท้ายที่เล่นกันถึง2เกมแต่ก็ไม่ใช่งานง่ายในทุกๆนัดเพราะว่าเล่นกันแบบกล้าๆกลัวๆก่อนเป็นบุรีรัมย์เอาชนะไปได้ในแมตช์สำคัญทำให้ผ่านเข้าถึงรอบ8ทีมสุดท้ายในสโมสรเอเชียซีซั่นก่อนและก็ที่เหลือเสมออีก2ครั้งด้วยสกอร์จืดชืด 0-0 คนก็ตั้งความหวังแล้วครับว่าแมตช์นี้ขอมันๆหน่อยเพราะว่าโซเชียลก็รบราฆ่าฟันกันพอสมควรกับคำว่าใครคือเบอร์1อาเซียนอย่างแท้จริงโดย11ตัวจริงของทั้ง2ทีมเริ่มจากบุรีรัมย์ออสมาลอสก็ส่งนักเตะต่างชาติลงพร้อมกันถึง10คนนะครับโดยแบงค์สุพนัทเหมือนตาเป็นนักเตะไทยเพียงคนเดียวที่ออกสตาร์ตตัวจริงโดยมีหน้าที่ปั้นเกมให้กับ2กองหน้าอย่างโรเบิร์ตซูและก็เกียเม่บิสโซลี่ส่วนฝั่งทีมเยือนยะโฮของทางซิโก้มุนยอสก็นำทีมมาโดยดาวรุ่งเบอร์1ของมาเลเซียอย่างอาลิฟไอมานซึ่งจะเป็นนักเตะมาเลเซียแท้ๆคนเดียวในชุดออกสตาร์ทของทีมเยือนเหมือนกันพร้อมหัวใจในเกมรุกอย่างเจ้าฟิกุเรโดและก็ไจโร่ซึ่งสายประตูที่เกิดขึ้นในแมตช์นี้ครึ่งแรกเป็นยะโฮที่ออกนำก่อนจากอันโตนิโอกาอูแดกองหลังที่เติมขึ้นมาก่อนที่ 45 นาทีหลังปราสาทสายฟ้าจะกลับมาได้จากสุพนัทเหมือนตาและก็โรเบิร์ตซูโดยหลังเกมกุนซืออย่างออสมาก็บอกนะครับว่ามันเป็นแมตช์ที่ยากอยู่แล้วเพราะว่าทั้ง2ทีมต่างเปิดเกมรุกเข้าใส่กันและจุดที่ทำให้ผลการแข่งขันมันออกมาเป็นแบบนี้เพราะบุรีรัมย์แม่นกว่าในจังหวะการเข้าทำและต้องให้เครดิตกับนักเตะที่เจอกับยะโฮจริงๆทีมงานก็มีการวิเคราะห์กันมาตลอดรวมถึงช่วงระหว่างเกมที่ต้องพยายามหาทางแก้ไขซึ่งตอนแรกยะโฮไม่ได้เล่นตามที่วิเคราะห์มาเลยเพราะว่าใช้กองกลางบิวอัพหรือว่าสร้างเกมเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นก่อนที่ทีมเนี่ยจะแก้เกมแล้วครึ่งหลังก็ทำได้ดีเล่นได้ดุดันขึ้นจนคว้า3แต้มจนได้ส่วนแบงค์สุพนัทเหมือนตาที่คว้า Man of the Match ก็มองว่ามันเป็นเกมที่สนุกช่วงต้นยะโฮกดดันสร้างปัญหาให้กับบุรีรัมย์ได้เยอะมากแต่ครึ่งหลังเนี่ยทีมก็ปรับแผนการเล่นมีการคุยกับโค้ชนักเตะทำให้แซงกลับมาส่วนที่ยิงได้ขอให้เครดิตกับทุกคนที่ช่วยกันเล่นเกมรับทำให้เขาเนี่ยเล่นเกมรุกได้ง่ายและคนที่มองว่าเพราะแค่ยิงได้ถึงโดดเด่นเนี่ยก็ไม่อยากให้คิดแบบนั้นอยากให้เครดิตกับเพื่อนๆทุกคนมากกว่าคราวนี้จากมุมมองผมครับที่ได้มีโอกาสบรรยายเกมคู่นี้แล้วก็ตั้งใจที่จะติดตามวิธีการเล่นของบุรีรัมย์ในแมตช์นี้เนื่องจากว่าที่ผ่านมา4เกมในไทยลีกรวมถึงในศึกช้อปปี้คัพที่เจอกับสลังงอวิธีการเล่นและทีมเวิร์คของบุรีรัมย์การปรับจูนของตัวต่างชาติใหม่ยังไม่ใช่สิ่งที่น่าพอใจแต่ผลการแข่งขันที่เอาชนะรวดมันทำให้ทีมเดินหน้าต่อไปได้เพียงแต่เกมระดับนานาชาติมันก็ส่งสัญญาณว่าคู่ต่อสู้รู้เลยนะครับว่าบุรีรัมย์ไม่ชอบบอลสไตล์ไหน และต้องเล่นเกมรับแบบไหนเวลาเจอกับบุรีรัมย์ซึ่งถ้าเกิดเราดูในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยยะโฮวิธีการเล่นเกมรับแดนบนพวกเขามีความกระหายแล้วก็ดุดันไม่ต่างจากตอนที่สลังงอบุกมาเยือนบุรีรัมย์ในศึกช้อปปี้คัพเลยซึ่งนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมบอกเสมอว่าเวลาทีมในไทยลีกจะเล่นเจอกับบุรีรัมย์อย่างแรกเนี่ยต้องไม่กลัวที่จะ pressing ใส่ก่อนอย่าไปคิดเพียงแค่ว่าถ้าเกิด press ตอนต้นแล้วไม่ได้ประตูสุดท้ายจะหมดแรงเพราะดูได้เลยนะครับว่ายะโฮเนี่ยเขาเลือกจังหวะในการเล่นดีมากคือเขาไม่ได้เดินกดดันแบบมั่วซั่วพยายามดูว่าจะเจาะทางไหนซึ่งตอนแรกเนี่ยเกมมันเอียงทางฝั่งซ้ายเพื่อเลือกเจาะฝั่งขวาของบุรีรัมย์ที่มีฟิลิปสตอยโควิชและก็โกมยองซอกซึ่งไอเดียในช่วงแรกเนี่ยผมเชื่อว่ายะโฮก็คงทำการบ้านมาและรู้ว่าฟิลิปเนี่ยก็ดูจะห่างเกมเนื่องจากไม่มีชื่อในศึกไทยลีกถ้าโดนกดดันมากๆเนี่ยอาจจะเสียความมั่นใจแล้วก็ไม่กล้าเติมเกมสูงซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆฟุตบอลสุดเส้นทางฝั่งขวาของบุรีรัมย์เนี่ยมาดูดีในช่วงท้ายของครึ่งแรกหลังจากเสียประตูแล้วนะครับขณะที่ฝั่งซ้ายซึ่งมีเชนพัฒนามาก็ไม่ได้ไหลลื่นขนาดนั้นเหมือนกันซึ่งนี้เป็นจุดอ่อนของปราสาทสายฟ้าในชุดนี้เลยนะครับที่วิงแบ็กยังไม่สามารถทดแทนตัวเก่าที่หายไปได้ทำให้การโจมตีด้านข้างมันมีปัญหายังดีนะครับที่ผู้เล่นหลายคนซึ่งเก็บบอลได้ดีไม่ว่าจะเป็นโกรันคาซิตปีเตอร์ซูโรเบิร์ตซูและสุพนัทเหมือนตาเนี่ยพยายามขยับออกไปช่วยและพยายามจะสร้างโอกาสในการเล่นร่วมกันไม่อย่างนั้นบุรีรัมย์จะขึ้นเกมไม่ได้หรือเห็นช่องในการแก้ทางยะโฮก่อนจะกลับมาได้ในช่วงครึ่งหลังเพราะต้องยอมรับว่า30นาทีของยะโฮในช่วงครึ่งแรกมันเปลี่ยนชีวิตและเปิดให้เกมคู่นี้มันสนุกจริงๆคือแค่2ประตูแรกที่โดนริบคืนฝั่งละลูกก็ชัดเจนเลยนะครับว่านั่นคือวิธีการที่ทั้ง2ทีมเตรียมมาอย่าง 1-0 ก่อนของทางยะโฮที่ได้ประตูก็เป็นจังหวะที่ตัดบอลได้แล้วพยายามเล่น transition เร็วเพียงแต่ฟิเกรโดเนี่ยดันไปทำแฮนด์บอลส่วนอีกลูกของบุรีรัมย์พวกเขาเตรียมเกมหลังลายมาอยู่แล้วเพราะเป็นสถานการณ์เดียวที่จะทำประตูได้จากการรอจังหวะที่ยะโฮเนี่ยขึ้นไป press แดนบนแล้วพอกองหน้ากองกลางกองหลังดันขึ้นไปพื้นที่หน้าปากประตูมันก็จะเปิดแต่ก็ต้องแลกมาด้วยจังหวะการเช็คล้ำหน้าซึ่งบิโซลี่ก็ออกตัวเร็วไปนิดเดียวพอสวนกันคนละดอกแล้วได้ประตูทั้งคู่แต่ว่าโดนริบเนี่ยทั้ง2ทีมกลับมาระมัดระวังตัวเพราะว่าโดนแผลใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ก็กองหลังของบุรีรัมย์3คนไม่ว่าจะเป็นโกบยองซอกเคอร์ติสกู๊ดแล้วก็เคนเนดูก็สังเกตเลยนะครับว่าอันนี้คือจุดที่บุรีรัมย์แสดงให้คู่ต่อสู้เห็นเลยว่ากองหลังที่เสริมเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ตอบโจทย์ในเชิงวิธีการและความเข้าใจกับการเล่นร่วมจริงๆไม่อย่างนั้นจะใช้ตัวเก่าจากฤดูกาลก่อนทำไมคือข้อดีอาจจะเป็นทีมเวิร์กแต่ว่าข้อเสียเนี่ยต้องพูดกันตามตรงนะครับว่าสิ่งที่เห็นตอนที่ยะโฮ press แดนบนเนี่ยทั้งเคนเนดูก็และก็เคอร์ติสกู๊ดโอเคเป็นนักเตะที่ออกบอลได้ดีแต่ว่าไม่ได้เก่งเรื่องของการโดน1ต่อ1แล้วเจอปัญหาเวลาเจอยะโฮ pressing หรือว่าเจออาลิฟไอมานลากจี้จะกลายเป็นว่าฝั่งของโกบยองซอกเนี่ยรับมือได้ดีกว่าแต่ก็มีข้อเสียคือออกบอลจากแดนหลังไม่ได้ฉะนั้นมันก็ได้อย่างเสียอย่างแต่ว่าถ้าเกิดถามตัวท็อปในเกมรับนะครับกับตำแหน่งกองหลังเนี่ยผมก็ยังให้โกบยองซอกเพราะถึงแม้เขาจะสร้างสรรค์เกมไม่ได้แต่ job ที่ต้องรับมือหนักมากตลอดในช่วงครึ่งแรกถึงครึ่งหลังที่โดนเจาะฝั่งนี้อย่างเดียวเขารับมือแทนฟิลิปสตอยโควิดได้อยู่หมัดแล้วกัดแนวรุกของยะโฮไม่ปล่อยแต่ถ้าเกิดจะให้เป็นที่สุดในเกมรับผมว่าทุกคนเห็นตรงกันนั่นคือนิวเอทริตนั่นเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตร perfect นะครับเกมนี้ช่วงแรกอึดอัดมากสำหรับทางนิวเพราะว่ากองหลังเนี่ย เจอ pressing ใส่ก็บิวอัพบอลไม่ได้ผู้รักษาประตูก็ต้องออกบอลยาวคราวนี้นิวเอเทริดไม่ได้มีจุดเด่นในการเล่นลูกเท้าแต่มันก็ต้องสู้ตามสถานการณ์นะครับเตะบอลออกไปทั้งหมด24ครั้งเข้าเป้าครึ่งเดียวคือ12ครั้งและที่จ่ายตรงเนี่ยเป็นการจ่ายบอลสั้นให้กับเพื่อนแบบที่ไม่มีใครเข้าไปกดดันแต่ถ้าเกิดแยกเป็นบอลยาว15ครั้งเนี่ยเข้าเป้าเพียงแค่4ครั้งเท่านั้นตรงนี้คงกลับไปพัฒนายากแล้วแต่สิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบในตำแหน่งผู้รักษาประตูจริงๆก็คือการช่วยเซฟที่ผมบอกเลยว่า5ครั้งสำคัญที่ยะโฮมีโอกาสกับบอลเข้ากรอบถูกปฏิเสธโดยการเซฟของนิวเอเทริดทั้งหมดและกล้าพูดเลยว่าคนที่ช่วยเซฟ3คะแนนก็คือผู้รักษาประตูคนนี้บอกตามตรงในฐานะแฟนแมนยูคือถ้าเกิดเอาไปเล่นพรีเมียร์ลีกตอนนี้กลับไปอีกรอบนึงก็เชื่อว่าดีกว่าผู้รักษาประตูที่มีอยู่ของปีศาจแดงแน่นอนเสียดายที่ไม่ได้ด่าโอนาน่าเพราะว่ามันย้ายไปแล้วแต่เดี๋ยวหมดสัญญายืมเมื่อไหร่กลับมาค่อยด่าอีกรอบนึงตรงนี้ชื่นชมนะครับแล้วถ้าเกิดว่าไม่นับสุพนัทเหมือนตาที่เด่นสุดๆกับข้างบนผมว่านีเอเทริดเนี่ยควรจะได้ Man of the Match อีก1คนด้วยส่วนในมุมของยะโฮเนี่ยผมว่าเขาก็มีช่วงที่ผิดพลาดเหมือนกันหลังจากที่นำ 1-0 ตอนแรกๆเนี่ยเขา pressing ได้ดีนะครับแต่พอขึ้นนำเสร็จเขาลดระดับการ pressing ลงแล้วถอยไปรับในการยืนโซนคุมพื้นที่ในแดนมากกว่าเลยกลายเป็นว่าเปิดโอกาสให้บุรีรัมย์ได้จับจังหวะของตัวเองแล้วท้ายครึ่งแรกเนี่ยก็ได้โถมใส่ประมาณสัก 6-7 นาทีแม้ว่าจะตีเสมอไม่ได้แต่ก็พอเห็นทางว่าปัญหาเกมรับของยะโฮคืออะไรพอพักครึ่งครับออสมาลอสก็เลยแก้เกมโดยเขาเชื่อมั่นว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน11ตัวแรกเพราะทุกคนยังเล่นได้ตามวิธีการและเหมือนยะโฮก็จะกลับไปเล่นในแบบที่ทีมสเกลมาด้วยก็เลยปรับวิธีคิดในการเคลื่อนที่ของผู้เล่นหลายๆคนในพื้นที่แดนบนไม่ว่าจะเป็นปีเตอร์ซูโรเบิร์ตซูสุรัตน์เหมือนตาและก็กิโอเม่บิโซลี่คือสถานการณ์ที่บุรีรัมย์ชุดนี้ยังไม่ได้ทำก็คือการเล่น high pressing แบบดุดันซึ่งผมก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ข้อดีในแมตช์นี้มันก็มีเหมือนกันเพราะว่าเราได้เห็นลูกเข้าทำการเล่นร่วมกันที่เรียกว่า combination play กับประตู1-1 ที่สุพนัทยิงเข้าไปแล้วก็อีกหลายลูกนะครับที่ไม่ได้จากโอกาสของสุพนัทในช่วงครึ่งแรกที่ติดเซฟของซูบิออเร่รวมถึงลูก2ที่มาจากความขยันของสุพนัทซึ่งก็มีความผิดพลาดของอีราซาบาวแต่นี่แหละครับคือความเขี้ยวของบุรีรัมย์ถ้าคู่ต่อสู้พลาดแล้วเขาฉกฉวยโอกาสครั้งเดียวทำได้เลยซึ่งสิ่งที่ทำให้นักฟุตบอลกลับมาดูเคลื่อนที่มีมิติมากขึ้นก็เพราะว่าออสมาพยายามบอกให้นักเตะทุกคนเนี่ยไปยืนในพื้นที่ที่ได้เปรียบคู่ต่อสู้แต่ไม่ใช่การยืนแบบห่างกันคือต้องไปยืนในระยะที่สามารถจ่ายบอลแล้วออกบอลได้แม่นเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยระยะในการยืนของผู้เล่นเกมรุกเนี่ยมันไกลเกินไปทำให้ความชัวร์ในการเล่นเวลาเจอยะโฮกดดันหรือ pressing การจ่ายบอลจะมีความผิดพลาดมากกว่าการเล่นในระยะใกล้ๆตรงนี้คือแนวคิดหลักเลยนะครับที่ทำให้ปราสาทสายฟ้ากลับมาได้ส่วนลูก 2-1 อันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันมาแบบติดๆกันแล้วยะโฮแจกให้ด้วยมันก็เลยกลับมาเข้าที่เข้าทางได้เร็วเพราะจริงๆทั้งสุพนัททั้งโรเบิร์ตซูและก็บิโซลี่เนี่ยครึ่งชั่วโมงแรกหาทางกลับมายังไม่เจอเลยแต่ปรากฏว่าในช่วงครึ่งหลังทุกการขยับตัวของผู้เล่นแดนบนสร้างประโยชน์ให้กับทีมแทบจะทุกจังหวะสุพนัทไม่ได้สัมผัสบอลเยอะเลยนะครับในแมตช์นี้เขาแตะบอลเพียงแค่ 24 ครั้งเท่านั้นแต่ว่าคุณภาพสุดๆเลยมีโอกาสยิง2ครั้งตรงกรอบทั้งหมดเข้า1ลูกแล้วก็ติดเซฟ1ครั้งแล้วจ่ายบอลเนี่ย11ครั้งเข้าเป้าไป9แล้วก็ดวล1ต่อ1 7ครั้งเอาชนะไป3ครั้งซึ่งทุกครั้งของการเอาชนะสถิติบ่งบอกเลยว่าเป็นการเข้าไปถึงพื้นที่อันตรายแล้วมีส่วนในการได้ประตูซึ่งมาจากเต้าแบงค์ทั้งหมดเลยผมเลยพูดอีกครั้งนะครับว่าถ้าเกิดบุรีรัมย์จะไม่ปล่อยแบงค์ไปหาความท้าทายในการเล่นต่างแดนก็ถึงเวลาที่จะต้องกล้าอัพค่าเหนื่อยให้กับนักเตะไทยเพราะถ้าเกิดคุณเก่งพอและก็แกร่งพอเนี่ยผมว่าจะเป็นไทยหรือต่างชาติก็ไม่สำคัญแต่โอเคด้วยสัญญาถึงณตอนนี้แบงค์ยังอยู่กับบุรีรัมย์ได้อีกยาวๆนะครับเพราะสโมสรก็เพิ่งต่อเพิ่มไป3ปีแต่เงื่อนไขในออปชั่นเนี่ยมันมีบอกไว้อยู่แล้วว่าถ้ามีทีมจากต่างแดนยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจสัก1ล้านยูโรหรือประมาณ40ล้านบาทไทยให้พิจารณาสโมสรปล่อยทันทีซึ่งผมเชื่อว่าเกมสำคัญหลังจากนี้ครับที่อยู่ในสายทั้งเกาหลีแล้วก็จีนถ้ายิงได้ข้อเสนอมาแน่นอนเอาเป็นว่า3คะแนนในเกมนี้ก็ยังเป็นจุดที่ผมเชื่อว่าบุรีรัมย์ไม่ได้พอใจนักหรอกครับเพราะความลงตัวของเขากับการเสริมนักเตะต่างชาติรวมกัน10กว่าคนเนี่ยเขาต้องอยากให้มันดีกว่านี้โดยเฉพาะเรื่องของการ rotation คือแบ่งชุดเล่นได้เลยซึ่งวันนี้มันยังไม่ใช่สุดสัปดาห์ต้องเจอกับแบงค็อกยูไนเต็ดในเกมสำคัญของศึกไทยลีกด้วยนี่คือเดือนแห่งความท้าทายที่ต้องปรับทีมให้มันเข้าร่องเข้ารอยตอนนี้ข้อดีก็คือว่าถึงแม้จะมีปัญหาระหว่างทางแต่จบด้วยความ happy ทุกครั้งคือไม่ได้แพ้คู่ต่อสู้และก็คว้าเงินโบนัสไปอีกจากการเอาชนะเกมนี้ 3,240,000 บาทบวกกับค่าเข้าร่วมการแข่งขันที่ได้สิทธิ์ใน ACL Elite อีก26ล้านบาทไปฟันไปในเกือบ30ล้านแล้วนะครับเพียงแค่ผ่านเกมแรกเท่านั้นส่วนจุดที่ผมคิดว่าต้องพูดกันก็คือประเด็นของการตัดสินผมชอบมากนะครับกับการเป่าเกมที่ปล่อยไหลของผู้ตัดสินที่คุณภาพมากๆจริงๆพอเห็นโปรไฟล์เห็นดีกรีเป่าฟุตบอลโลกเป่าชิงแชมป์สโมสรโลกคู่เชลซีกับเปแอสเชก็ไม่ได้มีข้อตำหนิหรือสงสัยอะไรทั้งสิ้นแต่จะมีคำถามเล็กน้อยในเรื่องของลูกที่สุภชัยใจเด็ดเนี่ยหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็แตะบอลถึงก่อนแนวรับของยะโฮแต่สุดท้ายเนี่ยมีการเบียดกระแทกกันนิดนึงซึ่งทีแรกเนี่ยผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษแต่ VAR มีการแย้งมานะครับพอเดินไปดูภาพช้าอีกทีกลายเป็นกลับคำตัดสินแล้วก็ริบจุดโทษของบุรีรัมย์คืนก็เลยกลับมานั่งทบทวนแล้วก็ดูภาพอีกทีนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักการมันเข้าข่ายจุดโทษทั้งหมดเลยสุภชัยแตะถึงบอลก่อนแล้วก็มีโอกาสจะไปต่อได้แล้วก็โดนกองหลังของยะโฮเนี่ยกระแทกจริงๆโอเคการ contact หรือการปะทะกันเนี่ยมันอาจจะเบาและถูกมองเป็น soft penalty ซึ่งประเด็นนี้น่าถูกหยิบยกมาพูดคุยกับการตัดสินในบ้านเราเหมือนกันเพราะผมบอกเลยว่าถ้าจะยึดเกณฑ์แบบนี้การให้จุดโทษในบอลไทยก็จะหายไปเยอะมากและผู้เล่นทั้งไทยและก็ต่างชาติน่าจะปรับตัวพยายามสู้ให้สุดทุกจังหวะในการเล่น open play ยังไงก็ฝากมาตรฐานของผู้ตัดสินไทยลีกด้วยนะครับว่าถ้าเป็นเกณฑ์แบบนี้ได้แล้วมาตรฐานเดียวกันหมดทุกสนามคงจะเป็นอะไรที่ดีมากๆแต่ว่าลูกเนี้ยสุดท้ายในมุมผมเนี่ยมันยัง 50-50 เพราะผู้ตัดสินบางคนเขาอาจจะบอกว่าโอเคการปะทะน้ำหนักมันเบา ดูเหมือนกระแทกนิดเดียวสุภชัยก็ล้มแล้วแต่มันคือการเข้าจากข้างหลังแล้วสุภชัยถึงบอลก่อนขวางหน้าบอลได้แล้วด้วยซึ่งประเด็นนี้คงต้องไปถกเถียงกันว่าหลักการที่ควรจะเป็นมันคืออะไรจะได้มาต่อกันที่ ACL2 นะครับราชบุรีถึงคิวแล้วครับวันนี้ไปเยือนนามดิ่งทีมแชมป์วีลีกถึงเวียดนามซึ่งราชันมังกรเนี่ยก็เดินทางไปตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วก็ได้ลงซ้อมไปครั้งหนึ่งครับในช่วงเย็นเมื่อวานสภาพอากาศก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายไทยเวียดนามเราก็รู้ๆกันอยู่ซึ่งผมว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ดีของราชบุรีนะครับนักเตะฟิตสมบูรณ์โอเคขาดตำแหน่งสำคัญอย่างเกียรติศักดิ์เจโบโดมที่ประสบการณ์ในบอลถ้วยเอเชียด้วยแต่ทำยังไงได้ครับในเมื่อเจ็บไปแล้วพัก3สัปดาห์ซึ่งผมคิดว่าตัวแทนที่เตรียมไว้อย่างซิดเครก็คงต้องลงแม้ร่างกายจะยังไม่ 100% แต่คลาสฟุตบอลที่เป็นบราซิลด้วยผ่านเวทียุโรปมาด้วยน่าจะพอเอาตัวรอดกับเกมระดับนี้ได้ไม่ยากถามว่าจัดเต็มไหมในฐานะทีมเยือนเจอนามดิ่งที่ถือว่าเป็นเต็งแชมป์กลุ่มได้เหมือนกันเพราะเราก็ไม่รู้ว่ากัมบะโอซาก้าเนี่ยมาเต็มขนาดไหนในช่วงแรกเนี่ยผมเชื่อว่าทีมจากญี่ปุ่นเนี่ยคงไม่ได้ใส่ 100% แต่ด้วยคุณภาพชุด2เขาก็ยังดีฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดจะขับเคี่ยวในการเข้ารอบแล้วมองกัมบะมีโอกาสเป็นแชมป์กลุ่มนามดิ่งกับอีสเทิร์นจากฮ่องกงเขาคงคิดเหมือนกันว่าเขาต้องเก็บราชบุรีให้ได้ต่างฝ่ายต่างคิดเหมือนกันดังนั้นเกมแบบนี้นอกจากบ้านใครบ้านมันแล้วต้องมองถึงการบุกชนะด้วยครั้งนี้เสียตัวจริงของราชันมังกรก็จะมีกำพลปฐมอัครกุลเฝ้าเสาคนนี้ก็ประสบการณ์ชัดเจนอยู่แล้วนะครับตอนที่ราชบุรีไปเล่น AFC Champions League ก็เซฟเป็นว่าเล่นเหมือนกันส่วน4กองหลังโจทานเข็มดีกับกาเบรียลบูตอมโบคู่เซนเตอร์แบ็คขวาเจสซี่เคเรนซ้ายเป็นซิดเคลส่วนตัวรับกิษณนนท์ศรีสุวรรณตัวรุกมีธนวัฒน์ซื้อจิตถาวรกับจักรพันธ์แก้วพรหม3คนนี้คือแข็งปักเลยนะครับในไทยลีกตอนนี้คือการเป็นเล่นด้วยกันแล้วเนี่ยมันกลมกล่อมแบบไม่น่าเชื่อแล้วก็จะได้วัดศักยภาพกับกองกลางของนามดิ่งที่มีแต่พวกตัวต่างชาติทั้งนั้นเลยส่วน3ประสานในแดนบนขวาเป็นเนเกบ้าซ้ายตาหน้าแล้วก็ศูนย์หน้าอาจจะออกสตาร์ทด้วยเอ็นจีว่าก่อนหรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นเดนิสันได้เหมือนกันเพราะว่าคุ้นเคยกับวีลีกอยู่แล้วจากการเคยค้าแข้งมาผมไม่เชื่อนะครับว่าจะเป็นเกมที่เปิดแล้วก็ยังมองว่าราชบุรีเนี่ยโฟกัสในไทยลีกกับ4เกมแรกไม่ได้แย่เลยชนะ3เสมอ1แถมเสียไปเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นให้กับพลังการในเกมแรกและนี่แหละครับคือจุดแข็งที่ราชบุรีจะใช้รับมือกับนามดิ่งก็โค้ชโย่งเนี่ยพูดในงานแถลงข่าวให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆเตรียมพร้อมอยู่แล้วแล้วก็การเปลี่ยนโควต้าต่างชาติไทยลีกมาเป็น 5+2 คือต่างชาติที่ไม่ใช่คนไทย5คนบวกกับนักเตะอาเซียนอีก2คนก็ถือว่าได้จับจังหวะมาพอสมควรเพราะว่าในเวที ACL เนี่ยโควต้าต่างชาติไม่จำกัดดังนั้นนักเตะไทยก็พอจะคุ้นเคยอยู่บ้างเหมือนกันที่จะรับมือกับผู้เล่นที่แข็งแกร่งกว่าส่วนนำดิ่งคนคุมทีมก็คือวูฮงเวียดที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี 2022 นะครับฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทไม่ค่อยดีครับพลาดแชมป์ซุปเปอร์คัพให้กับกงอันฮานอยของมาโนโพกิ้งแล้วก็ในลีกเนี่ยแพ้ทีมอย่างไฮฟองและก็ PVF คันสโมสรน้องใหม่แบบบุดบิดและก็ยังแพ้ทรงลำเงแองก่อนที่เกมล่าสุดจะเสมอกับกงอันโฮจิมินห์ไป 0-0 ฤดูกาลที่แล้วเจอทีมจากไทยอย่างแบงคอกเอาที่ผลงานก็ได้อยู่นะครับเสมอในบ้าน 0-0 แล้วก็บุกไปแพ้ 2-3 แต่ยังดีพอที่จะจูงมือกันเข้ารอบน็อกเอาท์ได้ซึ่งตัวของกุนซืออย่างบูฮงเวียดที่ผ่านมาก็คุมเยาวชนเวียดนามทั้ง U15 U19 แล้วก็เคยคุมสโมสรอย่างกวางนำและก็เป็นผู้ช่วยทีมชาติชุดใหญ่ในยุคของพาฮังซอตอนนี้มาจับงานกับนามดิ่งถือว่าเป็นทีมใหญ่ของวีลีกเวียดนามนะครับเนื่องจากคว้าแชมป์มาครองได้2สมัยซ้อนแล้วชุดนี้ตัวต่างชาติเยอะเลยที่น่าสนใจก็เหงียนซวนซอนแหละครับตัวหลักดีกรีทีมชาติเวียดนามที่โอนสัญชาติจากบราซิลมาที่เจอกับเราในศึกอาเซียนคัพครั้งที่ผ่านมาก่อนจะเจ็บยาวเพราะว่าขาหักซึ่งยังไม่ลงสนามนะครับแต่ก็ผ่าตัดพักฟื้นหายเรียบร้อยโดยการเสริมแดนหน้าเข้ามาแทนที่ก็น่าสนใจครับพวกเขาคว้าตัวคายฮัตลินกองหน้าชาวอังกฤษที่ถูกบันทึกว่าเป็นนักบอลอาชีพที่สูงสุดในโลกนะครับ2เมตรกับ6เซนติเมตรโดยที่ผ่านมาเนี่ยเล่นในอังกฤษมาตลอดนะครับแต่อาจจะเป็นดิวิชั่นล่างๆโดยลงให้นำดิ่งไปแล้ว5นัดยิงไป2ลูกพร้อมกับนักเตะที่เราคุ้นเคยกันดีของไทยลีกนั่นคือมามุดเอดนะครับอดีตตัวรุกชาวปาเลสไตน์ของแบงคอกและก็หนองบัวที่จะว่าไปตอนแรกเนี่ยราชบุรีก็เล็งเหมือนกันแต่สุดท้ายเจ้าตัวเลือกมาโกยเงินดองที่เวียดนามและอีกคนก็คือเบนเนอร์มารอสอดีตกองหน้าของ BU อีกหนึ่งคนในช่วงปี 2020 ที่เพิ่งย้ายมาจากอเมริกามิเนโรส่วนตัวหลักคนอื่นๆก็ยังอยู่กันครบนะครับทั้งไคโอเซซ่ากองกลางในวัย30 ปีที่เคยค้าแข่งกับคาวาซากิฟรอนตาเล่วีเบรนนางาซากิและก็มีมิเชลไดแบ็กซ้ายในวัย32 ปีจากเนเธอร์แลนด์และลูคัสอาเวสกองหลังในวัย33 ปีที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนส่วนตัวเวียดนามแท้ๆหลายคนครับทั้งเจินเหงียนแม่งอดีตประตูเบอร์หนึ่งทีมชาติเวียดนามแบ็กซ้ายนะครับอย่างเหงียนวันหวีเควินฟาร์มบาลูกครึ่งฝรั่งเศสเวียดนามแล้วก็พวกทีมชาติเวียดนามอีกหลายคนครับเหงียนฟงหงวีเหงียนตวนแองส่วนที่หายไปก็คือเหงียนวันตวนที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนต่อเนื่องสไตล์การเล่นก็ปรับนะครับจากหลัง3ในซีซั่นก่อนมาเล่นหลัง4เต็มตัวแล้วก็จะขึ้นเกมทีละฝั่งเน้นการเปิดบอลด้านข้างนี่แหละซึ่งแม้ว่าจะขาดเหงียนซวนซอนแต่ฤดูกาลนี้ได้ฮัตลินเข้ามาและก็เบนเนอร์ลูกผู้นี้ก็ถือว่าไว้ใจไม่ได้โดยเกมคู่นี้เตะเวลาทุ่ม 15 นาทีนะครับถ่ายทอดสด YouTube BG Sport เหมือนเดิมขยับไปดูทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับก็สรุปผลงานในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ทีมคว้าแชมป์กลุ่ม F ด้วยการชนะมองโกเลียกับมาเลเซียและเสมอกับเลบานอนก็ในที่ประชุมเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนกันเรื่องของจุดแข็งจุดอ่อนของทีมชุดนี้และก็เมื่อวานมีการมอบเงินอัดฉีด1ล้านบาทตามที่คุณนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลประกาศเอาไว้ก่อนเกมที่เอาชนะมาเลเซียส่วนเนื้อหาสำคัญนะครับเน้นย้ำเลยก็คือเรื่องของความกระหายนั่นคือคอนเซปต์ในการสร้างทีมชุดนี้แล้วก็พยายามเลือกนักบอลด้วย character นั้นแล้วก็มีการพูดคุยกับแนวทางว่าจะต่อยอดยังไงในที่ประชุมครับก็มีแอนโทนีฮันสันซึ่งเป็นผู้อำนวยการเทคนิคนั่งฟังอยู่ด้วยเจ้าตัวพยายามเก็บข้อมูลเพราะว่านี่คือจุดเด่นของ U23 ที่จะนำไปถ่ายทอดสู่ทีมชุดอื่นได้โดยวิธีการที่โค้ชวังทำเนี่ยสรุปว่ามัน work ในช่วงเวลาสั้นๆกับการรวมตัวนักบอลพร้อมกับหัวข้อในการหยิบจับความสามารถของผู้เล่นที่เคยเล่นร่วมกันมาที่มีส่วนมากๆเลยที่ทำให้การซ้อมใช้เวลาในการปรับตัวไม่นานและก็สามารถลงรายละเอียดเชิงลึกในบางหัวข้อได้ก็เป้าหมายในที่ประชุมเนี่ยบอกแล้วนะครับว่าอย่างน้อยขอโครงสร้างชุดเดิมประมาณ 40% จากชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกให้เล่นต่อในซีเกมได้ไหมและเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเพราะถ้าเกิดว่าขาดตัวหลักเยอะมีผลแน่นอนครับกับสไตล์การเล่นของทีมที่มันอาจจะไม่เหมือนเดิมส่วนหัวข้อสำคัญก็คือการเสียประตูของเราครับเรื่องลูกตั้งเตะจะหาทางแก้ยังไงก็ช่วยกันระดมสมองผมว่าตรงนี้มันชัดเจนแล้วนะครับว่าทีมเองพยายามจะหากองหลังตัวสูงเข้ามาเพื่อพยายามจะช่วยตรงจุดนี้นอกเหนือจากเรื่องของสมาธิและการยืนตำแหน่งที่มันซ้อมกันได้ก็เลยไปออกลงล็อกที่นักเตะอย่างวิชั่นอินอารามกองหลังดาวรุ่งของกรุงเทพคริสเตียนแล้วก็แบงคอกมาทดสอบในช่วงเดือนตุลาคมเพราะว่าเด็กคนนี้สูง190นะครับแต่ปัญหาคือยังไม่เคยผ่านเกมฟุตบอลอาชีพเลยโค้ชวังก็จะเรียกมาเหมือนกับให้กำลังใจให้ประสบการณ์แล้วก็ไปบอกจุดบกพร่องเพื่อให้กลับไปแก้ไขแต่ถ้าเกิดว่าดันปรับตัวได้ดีก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะมีทางลัดให้เล่นในซีเกมเลยเพราะเชื่อว่าหลายสโมสรสุดท้ายก็จะไม่ปล่อยตัวเนื่องจากมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเหมือนกันช่วงท้ายเลกแรกคราวนี้สิ่งที่โค้ชวังบอกนะครับว่าแนวทางในการเล่นก็อยู่ที่คุณภาพของผู้เล่นด้วยถ้าผู้เล่นมีคุณภาพมากพอก็สามารถทำทีมตามคอนเซปต์ที่โค้ชต้องการได้โดยบททดสอบในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดือนตุลาคมเนี่ยมีการเจรจากับกาตาร์อยากจะขอลงทีมซึ่งมันอยู่ในกรอบเวลาวันที่6ถึง14ตุลาคมส่วนการเลือกตัวผู้เล่นตอนนี้เป้าหมายคือต้องทยอยติดต่อสโมสรขอความชัดเจนเลยนะครับว่าปล่อยใครได้บ้างเพราะจากที่ประชุมของสมาคมตอนที่ตกลงกันว่าจะไม่หยุดลีกช่วงซีเกมเนี่ยเหมือนกับมีการบอกกันว่าสโมสรต้องยอมส่งผู้เล่นให้อย่างน้อยทีมละ2คนมาช่วยทีมในชุดซีเกมแต่ปัญหาก็คือคนที่ส่งมาเนี่ยมันต้องเคาะให้ชัดนะครับว่าโค้ชขอตัวไปแล้วเนี่ยได้หรือไม่ได้เพราะถ้าเกิดว่าโค้ชต้องการผู้เล่นที่ใช้งานมาแล้วรู้แล้วและจำเป็นแต่สโมสรดันไม่ปล่อยมาการประกอบร่างทีมมันก็เหมือนการเริ่มทำงานใหม่เพื่อซีเกมซึ่งบอกว่าการอุ่นเครื่องเพียงแค่ 2-4 เกมในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนก็ไม่ได้ง่ายที่จะทำให้ซีเกมเนี่ยไหลลื่นเพราะสิ่งที่เราเห็นและต้องบอกตามตรงว่าผลงานจากชิงแชมป์อาเซียนต่อถึงชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่มันต่างกันแทบจะราวฟ้ากับดินก็เพราะว่าตัวผู้เล่นที่เข้ามาด้วยเลยกลายเป็นว่าโค้ชวางและก็ทีมงานก็ต้องการคำตอบแบบเคลียร์ไปเลยจากสโมสรนะครับว่าสุดท้ายจะปล่อยหรือไม่ปล่อยใครเพราะถ้าเกิดว่าไม่ปล่อยในช่วงซีเกมการอุ่นเครื่องทั้งตุลาและก็พฤศจิกาเนี่ยเขาจะเรียกคนที่ปล่อยมาชัวร์ๆเพื่อสร้างทีมแล้วก็วางตัวตายตัวแทนเพื่อให้ซีเกมเนี่ยมันกระทบน้อยที่สุดไปท้ายครับที่เรื่องของไมคอนกาโดโซนะครับไปซ้อมกับบาเยิร์นมิวนิกทุกสื่อก็เห็นลงข่าวกันหมดแล้วล่ะครับแต่ความต่อเนื่องตอนนี้เนี่ยถึงขนาดมีคลิปวิดีโอของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับเป็น Official เป็นทางการใน YouTube เนี่ยผมก็ไปดูอยู่แล้วสิ่งที่เห็นเนี่ยคือไมคอนมีซีนในวิดีโอการซ้อมนี้ด้วยนะครับมี session small side game ที่เห็นชัดเลยว่าเขามีส่วนร่วมในการลงซ้อมจริงๆแล้วการซ้อมตอนนี้มันเป็นการซ้อมเพื่ออยู่ในข่ายของ UEFA Champions League รอบ league stage เกมแรกที่จะเปิดบ้านเจอกับเชลซีคืนนี้แหละครับปรากฏว่าดูจากที่ผมเห็นประเมินด้วยสายตาเนี่ยเขาเล่นแบบไม่ได้เคอะได้เขินเลยมีโอกาสยิงหลายครั้งแถมจังหวะ1ต่อ1เนี่ยถือว่ากล้าไปด้วยเกิดเซอร์ไพรส์ขึ้นมาดันมีชื่อในการลงสนามเจอกับเชลซีอันนี้คงจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆแต่เชื่อว่าของพวกนี้อาจต้องใช้เวลาแต่ถ้าเกิดเด็กไม่เก่งจริง คงไม่ได้อยู่ซ้อมต่อแน่นอนทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจ วรปัฐนะครับฝากติดตามกันด้วยใน YouTube Facebook และก็ TikTok ขอบคุณทุกยอดวิวทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ